ย้อนกลับไปในช่วงก่อนเหตุการณ์อัญเชิญพระไตรปิฎก หนูสวรรค์ตนหนึ่งได้กลิ่นหอมหวานจากน้ำมันในตะเกียงที่ใช้สำหรับจุดบูชาพระพุทธเจ้า มันต้องการริมรสดูสักครั้ง แต่ไม่อาจทำได้เพราะตะเกียงอยู่สูงเกินไป เจ้าหนูเฝ้าบำเพ็ญเพียรเพื่อรอคอยโอกาสจนบรรลุวิชาบังคับลม นานวันเข้าเมื่อโอกาสมาถึง ใครบางคนพลั้งเผลอพลาดบันไดทิ้งไว้กับตะเกียง เจ้าหนูดีใจมันรีบปีนขึ้นไปแอบขโมยกินน้ำมันในตะเกียงทันที หลังดื่มกินจนหนำใจมันเริ่มรู้สึกหวาดกลัวความผิด จึงหลบหนีลงมายังโลกมนุษย์ ก่อนกลายมาเป็นปีศาจหนูขนเหลือง และตั้งตนเป็นใหญ่ก่อความวุ่นวายไปทั่วดินแดน เมื่อพุทธองค์ทราบเรื่องจึงบัญชาให้โพธิสัตว์หลิงจีลงมาปราบ พระโพธิสัตว์หลิงจีนำอาวุธวิเศษอย่างโอสถปราบลมและไม้เท้ามังกรทองเข้าปราบปรามปีศาจหนูขนเหลืองจนมันพ่ายแพ้ด้วยความเมตตาเขารับมันไว้เป็นศิษย์คอยสั่งสอนธรรมเรื่อยมาหลายปีผ่านไปปีศาจหนูขนเหลืองบรรลุธรรม มันได้รับอนุญาตให้กลับลงมาใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์อีกครั้ง ในครั้งนี้มันออกเดินทางสร้างคุณงามความดีมากมาย จนมีผู้ติดตามอย่างปีศาจเสือ ผู้ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับปีศาจที่ออกอาละวาดก่อความวุ่นวายในอาณาจักรทรายไหล ปีศาจหนูไม่รอช้า มันขันอาสาออกช่วยปราบปรามทันที เดิมที่อาณาจักรทรายไหลเป็นเมืองที่มั่งคั่งไปด้วยทองคำและเจริญงอกงามไปด้วยศาสนาพุทธ แต่ศาสนากลับเป็นที่นิยมมากเกินไปจนผู้คนไม่เคารพชนชั้นปกครองทางราชวงศ์จึงออกกฎห้ามผู้คนเคารพบูชาศาสนาพุทธ เพียงชั่วพริบตาเดียววัดที่เคยสวยงาม พระพุทธรูปที่เคยสูงเด่นเป็นสง่ากลับถูกเผาทำลายลงอย่างรวดเร็ว เมื่อศาสนาทรุดโทรมลงเจ้าปีศาจด้วงยักษ์ฝูปานก็ปรากฏกายขึ้น มันทำลายล้างทุกสรรพสิ่งที่ขวางหน้า ทางราชวงศ์ใช้กำลังทหารเข้าต่อสู้ แต่ทำได้เพียงขับไล่มันออกไปชั่วคราวเท่านั้น เมื่อตะวันตกดินมันก็กลับมาใหม่ บางก็ว่านี่เป็นโทษทัณฑ์จากสวรรค์ที่เกิดจากบาปกรรมของการทำลายศาสนาพุทธ จนการมาถึงของปีศาจหนูขนเหลืองมันเข้ากำราบเจ้าปีศาจยักษ์จนแพ้พ่าย พระราชาทรงซาบซึ้งในคุณงามความดี เขาสั่งแต่งตั้งเจ้าปีศาจหนูขึ้นเป็นปราชญ์แห่งราชวงศ์ และเริ่มสร้างลัทธิบูชาสัตว์ฟันแทะขึ้นมา ปีศาจหนูเสพสุขอยู่ที่นั่นชั่วขณะหนึ่ง ก่อนออกเดินทางอีกครั้ง โดยครั้งนี้มันเดินทางไปที่ภูเขาลมเหลือง ณ ที่แห่งนั้นมันได้พบชีหงอัน ปีศาจหินที่กำลังอาละวาดอยู่ เดิมทีชีหงอันเป็นเพียงปีศาจที่ทำหน้าที่ปกป้องเขาลมเหลือง มันถือกำเนิดขึ้นจากก้อนหินที่ได้รับพลังจากแสงตะวันและจันทรา อยู่มาวันหนึงเกิดเหตุประหลาด เศียรของพระพุทธรูปผุดโผล่ขึ้นจากพื้นดินอย่างไม่มีที่มาที่ไป และเมื่อมีใครเข้าใกล้เศียรนั้น มันจะส่งเสียงร้องดังกึกก้อง ก่อนดูดกลืนสิ่งมีชีวิตรอบๆ ชีหงอันเห็นว่าเศียรเหล่านี้อันตรายเกินไป จึงตั้งใจทำลายทิ้งเพื่อปกป้องความสงบสุขของผู้คนในภูเขา มันพุ่งชนเศียรเศียรหนึ่งอย่างรุนแรงจนแตกกระจายไปทั่ว แต่ชิ้นส่วนที่แตกออกกลับเกาะติดร่างหินของมัน เศษชิ้นส่วนนั้นเจริญเติบโตเป็นเศียรพระพุทธรูปหินบนร่างกายของชีหงอันอย่างช้าๆ จากนั้นอุปนิสัยของมันก็เปลี่ยนไป มันออกไล่ล่าเศียรที่เหลือเพื่อสะสมเศียรใหม่บนร่าง เมื่อรวบรวมจนครบ ชีหงอันเริ่มไล่ล่าสิ่งมีชีวิตบนเขาแทน จนการมาถึงของปีศาจหนูขนเหลืองท้ายที่สุดแล้วปีศาจหนูขนเหลืองสามารถเอาชนะและผนึกพลังของชีหงอันเอาไว้ได้ มันแยกแก่นพลังงานของชีหงอันและเศียรของพระพุทธรูปออกจากกัน ก่อนนำไปผนึกไว้ที่หุบเขา และด้วยการกดไลค์และ Subscribe ก็จะเป็นการปลดผนึกเนื้อหาต่อไป หยอกหยอกแต่อย่าลืมกดจริงนะบรรดาผู้คนและปีศาจทั่วเขาลมเหลืองต่างพากันสรรเสริญปีศาจหนูและยกให้เป็นราชาของภูเขาเมื่อเวลาผ่านไปคณะเดินทางของพระถังเดินทางผ่านมาที่นี่เจ้าปีศาจเสือลูกน้องคนสนิทของปีศาจหนูรู้ข่าวเข้ามันออกไล่ล่าหวังจับตัวพระถังมามอบให้เจ้านายของมันสถานการณ์ตอนนั้นมันได้ปะทะกับหงอคงและตือโป๊ยก่ายเมื่อรู้ว่าสู้ไม่ไหวจึงออกอุบายลอกคราบทิ้งหนังเสือไว้บนก้อนหินจากนั้นมันก็แอบย่องเข้าไปลักพาตัวพระถังที่กำลังสวดมนต์อยู่เมื่อหงอคงและโป๊ยก่ายรู้เข้าจึงรีบตามไปชิงตัวพระถังกลับมาพวกเขาตามรอยมาจนถึงถ้ำของปีศาจหนูและเปิดฉากการต่อสู้ขึ้นอีกครั้งอิทธิฤทธิ์ของเจ้าปีศาจนั้นไม่ธรรมดา มันเสกลมสมาธิเข้าจู่โจมใส่หงอคงว่ากันว่าความพิเศษของลมนี้สามารถสังหารสิ่งมีชีวิตที่มีพลังฝึกปรือขั้นต่ำกว่าเซียนได้ทันทีหงอคงพลาดท่าโดนลมสมาธิเข้าที่ดวงตา เขาต้องล่าถอยไปขอความช่วยเหลือจากเทพพิทักษ์หุบเขา ก่อนจะรู้ว่าจุดอ่อนของเจ้าปีศาจหนูคือพระโพธิสัตว์หลิงจีผู้เป็นอาจารย์หงอคงเดินทางออกไปอัญเชิญพระโพธิสัตว์หลิงจีมาปราบปีศาจหนูอีกครั้ง เมื่อพระโพธิสัตว์ทราบว่าลูกศิษย์ตนเองก่อเรื่องวุ่นวายจึงร่วมมือกับหงอคงกำราบปีศาจหนู โดยหลังจากนั้นพระโพธิสัตว์ก็พาตัวปีศาจหนูกลับไปศึกษาธรรมอีกครั้งตัดกลับมาที่เรื่องราวในปัจจุบันเจ้าปีศาจหนูลงมายังโลกมนุษย์พร้อมด้วยชิ้นส่วนอายตนะของหงอคง มันตั้งใจจะดูดกลืนพลังที่อยู่ในนั้น แต่ตัวมันเองยังไม่แข็งแกร่งมากพอ มันจึงวางแผนตัดศีรษะของพระโพธิสัตว์หลิงจีเพื่อนำมาใช้เป็นภาชนะสำหรับรองรับพลังอันยิ่งใหญ่ เมื่อได้ศีรษะมาแล้วมันใช้ลมสมาธิสร้างม่านพายุขึ้นมา และออกคำสั่งให้บรรดาลูกน้องอย่างปีศาจเสือและปีศาจหินคอยอารักขาทางเข้าออก ขณะที่ตนเองดูดซับพลังจากชิ้นส่วนอายตนะในระหว่างที่เรากำลังเดินทาง เราจะได้พบกับตัวละครต่างๆ ที่ช่วยเติมเต็มสีสันให้กับเนื้อเรื่อง ยกตัวอย่างเช่น ชายในหิน เดิมชายในหินนั้นเป็นเทพรักษ์ประจำภูเขา ในช่วงที่ชีหงอันกำลังอาละวาดด้วยตำแหน่งและหน้าที่ เขาควรจะเป็นแนวหน้าในการต่อกรกับเจ้าปีศาจหินตนนี้ แต่ในขณะที่ปีศาจหนูมาถึงและกำลังเกณฑ์ไพร่พลออกปราบปราม เขากลับหวาดกลัวจนไม่ยอมเข้าร่วมการต่อสู้ หลังการต่อสู้จบลง ปีศาจหนูแบ่งแก่นพลังของชีหงอันออกเป็น2ส่วน และมอบให้กับเทพพิทักษ์ขุนเขา2ตน โดยพลังของแก่นปีศาจทำให้เทพพิทักษ์แข็งแกร่งขึ้นจนได้รับสมญานามมารดาแห่งหินและบิดาแห่งหิน โดยเราจะได้เจอบิดาแห่งหินอีกครั้งใน chapter ที่ 5 เมื่อชายในหินเห็นดังนั้นจะเกิดความโลภต้องการดูดซับพลังเหล่านั้นมาเป็นของตนเอง มันจึงลอบวางแผนโจมตีมารดาแห่งหินเพื่อชิงเอาแก่นพลังมา มันอาศัยมนต์แปลงกายแปลงเป็นปีศาจหินจนเมื่อสบโอกาส มันรวมกำลังทั้งหมดพุ่งเข้าชนร่างของมารดาแห่งหินจนปริแตกแต่มารดาแห่งหินไม่ยอมแพ้ส่งเสียงเรียกบรรดาลูกๆเข้ามารุมโจมตีชายในหินตกใจลนลานเขามีเวลาไม่มากพอที่จะโจมตีอีกครั้งจึงทำได้เพียงฝืนดูดซับเศษเสี้ยวของแก่นพลังเขาพยายามกลับคืนร่างเดิมเพื่อต่อสู้แต่ด้วยพลังของแก่นปีศาจที่ดูดซับมาทำให้เขาไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้บรรดาลูกๆของมารดาแห่งหินติดตามมาอย่างไม่ลดละเมื่อถึงทางตันการลุมประชาทัณฑ์จึงเริ่มต้นขึ้นเขาถูกกระทืบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนร่างผนึกรวมเข้ากับหินผาสุดท้ายเลยได้ชื่อว่าชายในหินเราได้มาพบกับชายในหินอีกครั้งก่อนที่เขาจะหลอกให้เราไปกำจัดมารดาแห่งหินเพื่อชิงแก่นพลังส่วนที่เหลือมาโดยหวังว่าหากดูดซับแก่นพลังทั้งหมดจะทำให้เขากลับคืนร่างเดิมได้วิญญาณของเด็กน้อยที่นำพาเราไปพบกับรังลับของเสือคลั่งเมื่อเราเดินทางมาถึงสะพานแห่งหนึ่งในเขตของหมู่บ้านร้างเราจะพบบุคคลปริศนายืนขวางเส้นทางเราอยู่เขาจะเปิดฉากการต่อสู้ขึ้นทันทีที่เห็นเราและเมื่อเราสามารถสังหารบุคคลดังกล่าวได้เราจะได้รับป๋องแปงมาซึ่งของเล่นเด็กชิ้นนี้มีความพิเศษซ่อนอยู่มันจัดเป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับวิญญาณของเด็กน้อยคนหนึ่งถ้าเราเดินทางไปในสถานที่ที่ดวงจิตของเด็กน้อยผูกพันเราจะสามารถใช้มันเพื่อพูดคุยกับดวงวิญญาณได้จากการชี้นำของดวงวิญญาณมันจะนำพาเราไปใต้บ่อน้ำซึ่งเป็นรังลับของปีศาจเสือคลั่งเมื่อพบเห็นผู้บุกรุกปีศาจเสือคลั่งจะเข้าจู่โจมเราแต่ถ้าเราเอาชนะเขาได้ เราจะได้รับน้ำเต้ารักษาโรคเป็นรางวัลเพราะอะไรชายปริศนาจึงพกพาป๋องแปงไว้ข้างกายทำไมวิญญาณเด็กน้อยจึงชี้นำให้เราลงมาหาเจ้าเสือเมื่อเราได้รับข้อมูลครบถ้วนเราจะสามารถปะติดปะต่อเรื่องราวได้ดังนี้ปีศาจเสือคลั่งเป็นพี่น้องกับปีศาจเสือผู้พิทักษ์ในขณะที่ปีศาจหนูขนเหลืองเริงอำนาจก่อนจะถูกลมสมาธิทำร้ายจนต้องหนีลงมาหลบซ่อนอยู่ใต้บ่อน้ำโดยหวังรักษาตัวและฝึกฝนฝีมือเพื่อรอคอยวันแก้แค้นอยู่มาวันหนึ่งสองพ่อลูกหย่อนกายลงมาใต้บ่อน้ำสภาพของทั้งคู่ไม่สู้ดีนักโดยเฉพาะเด็กชายร่างกายของเขาอ่อนแอจนสามารถสิ้นลมได้ทุกนาทีเสือคลั่งเห็นถึงความกล้าหาญและจิตใจอันแน่วแน่ของบิดามันยั้งมือไต่ถามว่าพวกเจ้าลงมาที่นี่ด้วยเหตุผลใดบิดาเล่าทั้งน้ำตาว่าเดิมเขาต้องการตามหาพระโพธิสัตว์หรือใครก็ตามที่สามารถรักษาโรคร้ายของลูกชายแต่เที่ยวตามหาทุกแห่งหนแล้วก็ยังไม่มีวี่แววเมื่ออาการของลูกชายทรุดลงเขากลับได้ยินเสียงคำรามลอยมาจากบ่อน้ำร้างจึงตัดสินใจปีนลงมาดูเมื่อเจ้าเสือได้ยินดังนั้นมันลองตรวจสอบอาการบาดเจ็บของเด็กน้อยก่อนพบว่าอาการป่วยนี้เป็นผลมาจากลมสมาธิของเจ้าปีศาจหนูเมื่อได้รู้ดังนั้นมันจึงวางแผนการร้ายมันให้เด็กน้อยดื่มน้ำจากน้ำเต้าเด็กน้อยอาการดีขึ้นทันทีผู้เป็นบิดาซาบซึ้งในพระคุณของปีศาจเสือคลั่งเมื่อเห็นดังนั้นเจ้าปีศาจกล่าวว่าบุตรชายของเจ้ายังไม่หายดีอาการอาจแย่ลงอีกข้าจะให้เจ้าดื่มน้ำยาทุกวันโดยแลกกับการที่เจ้าจะต้องส่งเครื่องสังเวยให้ข้าผู้เป็นบิดาไร้ทางเลือกเขาตอบตกลงหลังจากนั้นบิดาหลอกล่อผู้คนมากมายลงไปยังใต้บ่อน้ำส่วนความสัมพันธ์ระหว่างเด็กน้อยและเสือคลั่งกลับกลายเป็นพัฒนาขึ้นจนกลายเป็นความผูกพันในท้ายที่สุดปีศาจเสือตัดสินใจมอบน้ำเต้าให้เด็กน้อยไว้ครอบครองเด็กน้อยดีใจปีนออกจากก้นบ่อและไม่กลับลงไปอีกเลยหลายวันผ่านไปเจ้าเสือเห็นว่าสองพ่อลูกไม่กลับมาสักทีจึงคิดจะออกตามหาเพื่อทวงคืนน้ำเต้าแต่เมื่อมันปีนออกจากก้นบ่อกลับพบว่าหมู่บ้านนั้นเต็มไปด้วยคราบเลือดและร่างไร้วิญญาณมันตัดสินใจตามกลิ่นของเด็กน้อยไปณปลายทางมันพบกับโลงไม้ตั้งไว้อย่างเดียวดายเมื่อเปิดโลงออกจึงพบร่างไร้วิญญาณของเด็กคนหนึ่งร่างนั้นเต็มไปด้วยร่องรอยฟกช้ำจากการทุบตีโดยเฉพาะใบหน้าที่ไม่อาจบอกได้เลยว่าเคยเป็นใครแต่เจ้าเสือกลับรู้ได้ทันทีนี่คือร่างของเด็กน้อยนั่นเป็นเพราะนอกจากกลิ่นแล้วยังมีน้ำเต้าที่ห้อยคออยู่มันเก็บงำความโศกเศร้าก่อนลากโลงไม้กลับลงใต้บ่ออย่างเงียบงันผมเชื่อว่าเล่ามาถึงขนาดนี้แล้วเพื่อนๆคงคาดเดาตัวตนของชายปริศนาบนสะพานได้แล้วสินะเขาคือบิดาของเด็กน้อยนั่นเองหลังจากที่เด็กน้อยได้รับน้ำเต้าจากเจ้าเสือเขาดีใจมากจึงปีนขึ้นมาจากบ่อน้ำหวังจะเอาไปให้บิดาดูแต่ชาวบ้านที่โกรธแค้นกลับดักรออยู่พวกเขาต้องการแก้แค้นในสิ่งที่บิดาทำไว้ชาวบ้านต่างทุบตีเด็กน้อยด้วยความโหดเหี้ยมจนบิดาของเด็กน้อยมาพบเข้าแต่เขามาช้าเกินไปผู้เป็นบิดาจับดาบขึ้นชำระแค้นเขาเข่นฆ่าไปทั่วสารทิศจนพบกับเราณปลายสะพานราชวงศ์ปีศาจหนูเดิมทีพวกเขาเป็นพระราชาและบรรดาลูกๆจากราชวงศ์ของอาณาจักรไซไหลแต่ด้วยสาเหตุบางอย่างทำให้พวกเขากลายสภาพจากมนุษย์มาเป็นปีศาจพวกเขามีด้วยกัน4คนประกอบไปด้วยองค์ราชาเจ้าปีศาจหนูตัวเล็กที่คอยก่อกวนเราองค์ชาย1ปีศาจหนูตัวโตแต่สติปัญญาต่ำต้อยองค์ชาย2ผู้ตะกะตะกรามและสุดท้ายองค์ชาย3คนคนนี้หายตัวไปก่อนเกิดเหตุการณ์กลายสภาพเป็นหนูซึ่งเราจะได้เจอเขาใน chapter ถัดไปพบกับปีศาจเสือและปีศาจหินผู้พิทักษ์ของปีศาจหนูขนเหลืองจนท้ายที่สุดแล้วเราจะสามารถเปิดทางลับเพื่อเข้าไปต่อสู้กับปีศาจหนูขนเหลืองได้ได้พบกับนักดนตรีไร้หัวที่จะคอยชี้นำและช่วยเหลือเราเป็นพักๆซึ่งหลังจากที่เราปราบปีศาจหนูขนเหลืองลงนักดนตรีไร้หัวจะปรากฏตัวขึ้นและรับเอาส่วนศีรษะของพระโพธิสัตว์หลิงจีไปก่อนเรื่องราวจะเฉลยว่าแท้จริงแล้วเขานี่แหละคือพระโพธิสัตว์หลิงจีจากนั้นจึงมอบชิ้นส่วนอายตนะคืนให้กับเราและใน chapter ถัดไปเราจะได้เดินทางไปในดินแดนของผ้าคิ้วเหลืองอรหันทุศีลที่เคยทำหงอคงตกที่นั่งลำบากมาแล้วอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ